มาขนท่อ7 มัด 75 ท่อน นี่ความคืบหน้าครับพอดีขุดเนี่ย ขุดดินฝังท่อลงไปถึงน้ำนะ พาลงไปดู อัปเดต นะ พอดี ฝั่งตรงข้ามนะเขาไม่ให้ติดนะครับก็เลยมาขอ อีกส่วนหนึ่งนะฮะ เขาก็อนุญาตให้ติดได้ ใจดีครับ ไม่ใช่ญาติกันครับ <laughs> ฝั่งนู้นเป็นญาติกันไม่ให้ติด เนี่ยเดี๋ยว ติดลงเป็นนี่แหละครับ นี่ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ยังมาทำ ระบบน้ำอยู่นะครับก็นี้จะวางท่อครับแล้วก็ ปรับพื้นที่ในการ ที่จะเทพื้นเพื่อวางเครื่องนะครับ ก็ให้รถไถมาเกรดข้างล่างนะครับ ตอนนี้หน้างานก็ ประมาณ 30% นะครับ เตรียมเครื่องอะไรเสร็จก็ อีกนิดนึงนะครับ 30% เดี๋ยวต้องวางท่ออีกนะงานหนักนะ อันนี้ก็เพิ่งต่อท่อแอร์แวร์เสร็จนะครับ รอกาวแห้งนะ วันนี้ต้องขนท่อมา ต่อกันแล้วนะ โอเค มาติดตามกันดูต่อนะว่าจะถึงครับวันนี้เป็นวันวางท่อนะ ตอนนี้วางมา ได้80 เมตรแล้วนะ เหลืออีกประมาณ เยอะอยู่นะ กะท่อไว้300 เมตร นี่ก็กรีดทางขึ้นมานะ ต้องรถขนปูนมานะ ขนของลงมาข้างล่าง อีกทีนึง แค่ครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันต่อนะ วันนี้เป็นงานฝังท่อครับ วางท่อ เมนนะ2 นิ้วนะ วางผ่านกลางไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะ มีท่อย่อยลงไปอีก ตัวนี้กำลัง ทากาวเสร็จอะไรเสร็จนะก็ถม ต่อ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นการ เทสปั๊ม อีกทีนึงครับผม มาอัปเดตให้เรื่อยๆครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับช่องเบิ้มซัง ชาแนลนะครับ ก็วันนี้พามาเรียนรู้เรื่องการเลือกซื้ออุปกรณ์นะครับ ติดตั้งกับเครื่องสูบน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นฟุตวาลนะครับ ฟุตวาล เกษตรนะครับก็ เป็น ขนาด3 นิ้วนะครับใช้กับ ปั๊มชักนะครับ2 นิ้วนะครับ แต่ท่อดูดนะฮะเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะเวลา ต่อท่อลงน้ำนะครับเพื่อดูด บ้านเราจะเรียกหัวกะโหลกเนาะ ก็อันนี้เขาเรียกฟุตวาล นะครับเขาก็จะดูดน้ำขึ้นมานะครับ นะ ผมก็เพิ่งเรียนรู้นะครับว่าการ ดูดน้ำจากสระนะดูดน้ำจากแหล่งน้ำเนี่ย ถ้าปั๊ม ขนาดไหนก็ตามนะครับก็ให้เพิ่มนะ ให้เพิ่มไปอีก1 นิ้วนะ1 นิ้วก็คือสมมติปั๊ม ชักของเรา2 นิ้วนะครับแล้วก็เพิ่มตัวดูดเป็น3 นิ้วนะครับ และพวกข้องอต่างๆก็จะเป็น ที่ต่อมาจาก หน้าเครื่องนะครับก็จะเป็นข้องอข้างหมูนี่นะ ข้องอข้างหมู โอ้นี่ต้องเรียนรู้กันเลยนะ เดี๋ยววิดีโอเต็มนะครับผมก็จะ สอนวิธีการต่อนะ ลงน้ำแล้วก็ ทดลองเปิดเครื่อง ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะวันนี้มาให้ดูนะครับว่าวิธีการเลือกฟุตวาล์วแบบนี้นะครับเป็นแบบลิ้นกระดกนะครับ ไม่ใช่แบบสปริงนะ ลิ้นกระดกได้นะ ลิ้นกระดกได้นะมันเป็นแบบลิ้นกระดกขึ้นนะ ปกติ อย่างนี้ก็ทนนะทน ใช้ดูดน้ำได้เยอะ ขึ้นนะ น้ำมันจะโฟล์กว่าที่เป็นแบบ สปริงที่เด้งขึ้นนะอันนั้นน้ำมันจะแบบ มันจะเข้าด้านข้างครับ อย่างนี้มันจะเปิดขึ้นเลย เวลาที่เราเอาลงน้ำแล้วเราก็ต้องหา ผ้ากรองนะครับเป็นพวกสแลนหรือแบบเป็นตะข่ายอะไรก็ได้ครับคลุม หัวกะโหลกนี้ไว้นะไม่ให้มัน เศษหญ้าเศษอะไรเข้าไปอุดตันเข้าเครื่องนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาแบ่งปันกันเนาะไปติดตามชมวิดีโอเต็มกันอีกทีนะครับในช่อง YouTube วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องเบิ้มซัง ชาแนลด้วยครับ จะได้ รับข่าวสารได้ทันเวลาเนาะ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ